สวัสดีครับ ตามหนังสือสำนักงานกคศว 32 ในเรื่องของแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับ ซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมตามคำสั่งหัวหน้าคณะ รักษาความสงบแห่งชาตินะครับ ซึ่งประกาศไปเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นั้น ว่าในเรื่องของการ ให้อกคศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หรืออกคศเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ได้มาทำหน้าที่ในการบริหารงานบุคคล ซึ่งแต่ก่อนได้ให้อำนาจและหน้าที่ของกสจ.ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญนั้นได้บัญญัติไว้ว่าให้ปรับเปลี่ยนผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จากแต่ก่อนเป็นอำนาจของศึกษาธิการจังหวัด ก็ได้ปรับเปลี่ยนให้มาเป็นอำนาจของ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือผู้อำนวยการสถานศึกษาและแต่กรณีนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่ามาตรา 53 ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้กำหนดว่าผู้มีอำนาจบรรจุและแต่งตั้ง มีใครบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะได้มา เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามมาตรา 53 นะครับ อ้างอิงตามพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 2547 และ 2551 ฉบับแก้ไขฉบับที่ 2 และ 2553 ฉบับที่ 3 และหนังสือสำนักงานกคศว 32 ลงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นะครับ
Low battery, please charge.
สำหรับ มาตรา 53 ผู้มีอำนาจดังต่อไปนี้เป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง วงเล็บ 1 นะครับ การบรรจุและแต่งตั้งตำแหน่งซึ่งมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ เมื่อได้รับอนุมัติจากกคศแล้ว ให้ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของส่วนราชการที่ผู้นั้นสังกัดอยู่เป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุ แค่นั้นนะครับ และให้รัฐมนตรีเจ้าสังกัดนำเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง สำหรับผู้มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ วงเล็บที่ 2 การบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษ หรือว่าตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ หรือว่าตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ
Low battery, please charge.
ตรงนี้ผู้มีอำนาจในการ สั่งบรรจุและแต่งตั้งก็คือเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ หรือว่าเลขากคศเป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง ซึ่งในข้อนี้นะครับ ได้ยกเลิกตามความของฉบับ 2547 แล้วมาใช้ความตามฉบับที่ 2 ฉบับแก้ไข 2551 นะครับ สำหรับ ในวงเล็บที่ 2 นะครับ สำหรับวงเล็บที่ 3 การบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามมาตรา 38 ขอไข่ วงเล็บ 5 ตำแหน่งศึกษานิเทศ ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 คอควาย วงเล็บ 2 ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตำแหน่งซึ่งมีวิทยาฐานะชำนาญการ ตำแหน่งซึ่งมีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ และตำแหน่งซึ่งมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ตรงนี้ให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง ผอ.เขตนะครับ เป็นผู้สั่งบรรจุและแต่งตั้งโดยอนุมัติของอกคส.เขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งข้อความนี้ ก็ยกเลิกความตามพ.ศ. 2547 นะครับ แล้วมาใช้ข้อความตามฉบับแก้ไขฉบับที่ 2 2551 นะครับ ซึ่งวงเล็บ 2 และวงเล็บ 3 นี้จะถูกแก้ไขอยู่ที่ฉบับที่ 2 ฉบับ 2551 นะครับ สำหรับข้อความอกคส.เขตพื้นที่การศึกษา ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนข้อความตรงนี้นะครับ ซึ่งยกเลิกความตาม ฉบับที่ 2 2551 แล้วใช้ความตามฉบับที่ 3 2553 ซึ่งเปลี่ยนจากคำว่าอกคส.เขตพื้นที่การศึกษาเปลี่ยนเป็นอกคส.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หรืออกคส.เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแล้วแต่กรณี เพื่อการปฏิบัติที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งคำว่าอกคส.ย่อมาจาก คณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับ คณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับ วงเล็บที่ 4 นะครับ การบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ตำแหน่งครู และตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 คอควาย วงเล็บ 2 ในสถานศึกษา ให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง นะครับ ผู้อำนวยการหรือว่าผอ.เป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง โดยอนุมัติอกคส.เขตพื้นที่การศึกษา ครับ วงเล็บ 5 การบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งไม่ได้อยู่ในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษา ให้ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของส่วนราชการที่ผู้นั้นสังกัดอยู่ เป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง โดยอนุมัติกคส.หรืออกคส.ที่กคส.มอบหมาย เว้นแต่ตำแหน่งซึ่งมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ ให้ดำเนินการตามวงเล็บ 1 โดยอนุโลมนะครับ สำหรับคน ที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งไม่ได้สังกัดอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษานี้นะครับ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดเป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง วงเล็บ 6 การบรรจุและแต่งตั้งตำแหน่งอาจารย์ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ และตำแหน่งศาสตราจารย์ ตามมาตรา 38 กไก่ วงเล็บ 3-6 และตำแหน่งรองอธิการบดี และตำแหน่งอธิการบดีตามมาตรา 38 ขอไข่ วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 ให้นำกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษามาใช้บังคับโดยอนุโลม อันนี้นะครับก็เป็นระเบียบ ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษานะครับ ในวงเล็บ 6 ผู้ที่มีอำนาจในการบรรจุและแต่งตั้งนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็น ทั้ง 6 วงเล็บนี้ก็เป็นผู้มีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งนะครับ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสพท ก็จะมีวงเล็บที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 นะครับ วงเล็บ 4 นะครับ ซึ่ง ก็ได้มีการปรับเปลี่ยน หน้าที่และอำนาจนะครับ จากแต่ก่อน ให้กสจ.บริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และศึกษาธิการจังหวัดเป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 เป็นต้นมาแล้วนะครับ ซึ่ง หลังจากนี้ก็จะมีการแต่งตั้ง อกคศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หรืออกคศเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแล้วแต่กรณีต่อไป นะครับ ครับ นี่ก็เป็นการปรับเปลี่ยน ในแวดวงการศึกษาของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การทำงานจากกสจ.ปรับเปลี่ยนมาเป็นอกคศเขตพื้นที่การศึกษา หรือว่าปรับเปลี่ยนในเรื่องของผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครูตาม มาตรา 53 นี่ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ